เป็นพันธุกรรมระดับ 12 ลีนาว ตอนนี้ก็เป็น Smoking Gun ครับบวกกับแม่ CT แกบบี้ ครับ CT แกบบี้ก็เป็นV8 380/6 กับเล8/9
โอ้ที่ว่าเป็นแม่แบบขั้นเทพขั้นแบบ แม่อย่างดีเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ7หลักครับ7หลัก
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนละหู7 หลักนะ
7หลักครับพี่
อ้าวตายแล้วถ้าขายจะไม่8 หลักเหรอ ครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านวันนี้จะพาพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงวัวโดยเฉพาะ คนที่ชอบวัวแดงคนที่ชื่นชอบ อเมริกันบราห์มันนอกแท้ๆน่ะ มาฟังข่าวดีกับตัวนี้ วัวตัวที่หลายคนรอคอยจากมิตรเชียงยืนฟาร์ม รอคอยน้ำเชื้อ และวันนี้ได้แล้วพี่น้องเกษตรกรตัวนี้ ผมอยู่กับเจ้าของ ฟาร์มโดยตรงเลยนะนุชเนาะ
ครับผม
นุชเดี๋ยวช่องทางติดต่อนี่เราใส่เอาไว้ให้เนาะ
ครับ
อย่างเบอร์โทรมีเบอร์โทรของใครบ้างเนี่ย
เบอร์โทรของผมก็ 0863696646 ครับ แล้วก็เบอร์พี่หนุ่ม 0894222327
เบอร์ลาล่ะเอาให้พี่น้องเกษตรกรรู้จักไหม เป็นเบอร์ประกาศสิทธิ์อีกเบอร์หนึ่งเดี๋ยวใส่ไว้ให้
ครับ
มีไหม
ได้ครับได้ครับ
คุยกันไปได้ดูรายละเอียดวัวไปด้วยพี่น้องเกษตรกรดูดิ กับวัวที่เรารอคอย วันนี้เห็นแล้วเห็นวัวที่ จะ มามอบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มอบ สิ่งดีๆพันธุกรรมดีๆให้พี่น้องเกษตรกรได้เอาไปใช้กัน อีกเบอร์หนึ่งอะไรนุช
ครับเบอร์พี่ประกาศสิทธิ์ 0843322249 ครับ
นี่คือเบอร์สวรรค์เบอร์ที่จะให้ น้ำเชื้อส่งตรงถึงบ้านนุชเนาะ
ครับผม
มารู้จักกับ ตัวเก่าตัวเดิมที่เราเคยเห็นว่าเราก็รอน้ำเชื้อมาแล้วนุชเนาะ
ครับผม
วันนี้มีข่าวดีเรื่องน้ำเชื้อเหรอ
ใช่ครับตอนนี้ทำน้ำเชื้อได้แล้วครับ
เป็นไงบ้าง
น้ำเชื้อแข็งแรงดีมากครับ
ได้รีดกี่ครั้งแล้วเนี่ย
รีตอนนี้ลองเทสดู 2-3 รอบแล้วครับ
โอ้ 2-3 รอบ
ครับครับ 2-3 รอบแล้วน้ำเชื้อดีครับพี่
วันนี้ต้นเดือนพฤษภา น้ำเชื้อพร้อมใช้ยัง
พร้อมใช้งานครับ
พร้อมใช้ 100% มาตรฐานปศุสัตว์เลย
ใช่ครับ มาตรฐานปศุสัตว์ครับ
รีด น้ำเชื้อพร้อมใช้แล้ว
รีดน้ำเชื้อครับ
ใครที่อยากจะได้น้ำเชื้อนี่ เดี๋ยว ติดต่ออย่างที่บอกเลย
ครับ
ถ้าจะเข้ามาดูตัววัวนะนุช
ครับ
มิตรเชียงยืนฟาร์มศูนย์น้ำเชื้อ IVF ใช่ไหม
ตรงนี้ มาง่ายๆก็คือ อำเภอเชียงยืนนะครับแล้วก็ตรงข้ามปตท.บ้านโคกสูง
อ๋อ ปักหมุดมาปตท.โคกสูงก็ได้
ครับผม
พี่น้องเกษตรกรนี่คือข่าวดีข่าวแรกน้ำเชื้อมีได้ใช้แล้ว
ครับ
กับเจ้า Smoke
CT Smoking Liner ครับ
Smoke Liner
ใช่ครับผม
ส่วนฉายานี่ใครตั้งเนี่ย
ดาตั้ง
แดงเดือดเลยนะ
<laughs> แดงเดือดมันแดงจริงๆครับ
ได้จริงๆนะ
มันก็แดงเดือดจริงๆครับตัวนี้ก็
ดูดิโอ้ย
เป็นพันธุกรรมระดับ 12 ลีนาว
ตัวนี้นะ
ใช่ครับก็เป็นงัวที่ เรานำเข้ามาจากประเทศอเมริกาตั้งแต่ตอนเล็กๆครับ
ตัวนี้
ครับก็ด้วยดาเขาเห็น ชอบใน รูปลักษณ์ของเขาแล้วก็พันธุกรรมครับ ตัวนี้ก็เป็น Smoking Gun ครับบวกกับแม่ CT Gabby ครับ
ที่
CT Gabby ก็เป็นV8 380/6 กับเล8/9
โอ้ที่ว่าเป็นแม่แบบขั้นเทพขั้นแบบ แม่อย่างดีเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นแม่เบอร์ต้นๆของประเทศอเมริกานะครับ ส่วนตัวน้ำเชื้อพ่อพันธุ์เขาก็คือ Smoking Gun ก็ตอนนี้น้ำเชื้อแพงที่สุดในโลก
ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพเรื่องราคาน้ำเชื้อนะตัวนี้
ใช่ครับ
มันไปไกลแล้วนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คืออย่างถ้าตีเป็นเงินไทยก็ หลักล้านหลักล้านหลักล้าน
ล้านกว่าบาทตอนนี้น้ำเชื้อพ่อนะครับน้ำเชื้อพ่อ
น้ำเชื้อพ่อนะแต่วันนี้เนี่ยใครอยากได้พันธุกรรมอย่างที่บอกเนี่ยแกบบี้กับสโม
ใช่ครับ ครับผม
กกิ้งกันเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องไปใช้พ่อแล้ว มาใช้ Made in Thailand ตัวนี้
ใช่ครับก็บวกทั้งพ่อทั้งแม่เลยครับ บวกทั้งพ่อทั้งแม่สายแม่เขาก็จะมีสาย V8 ด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นสไตล์ที่แบบเนื้อเยอะ
อ๋อแม่เป็น V8 มา
ๆแม่สายแม่พ่อของแม่
ว่าอยู่โอ
ครับตาเป็น
้
V8 380/6
โอ้นี่ว่าอยู่เดี๋ยวดูดิ
ครับยายเขาเป็นตัวเล8/9เล8/9เป็นแม่พันธุ์งัวแดงที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลก
โอ้สวยมาก อ๋อว่าอยู่ทำไมมันทำไมทรงแบบนะ
ครับ
เป็นแบบทรงมันใช่เลยดูดิลำตัวทั้งสีทั้งสันเนี่ยนะ
ครับ ก็ตัวนี้รวมพันธุกรรมเบอร์หนึ่งของโลกไว้ทั้ง ตาก็เป็น V8 380/6 เป็นงัวเทาเบอร์หนึ่งของโลก
ชัดเจนเลย V8 ใช่ไหม
มาผสมกับยายครับยายก็เป็น เล8/9ก็เป็นแม่พันธุ์งัวแดงเบอร์หนึ่งของโลก แล้วก็ได้เป็นแกบบี้ออกมาแกบบี้ก็เอามาผสมกับ Smoking Gun ซึ่งตอนนี้ก็น้ำเชื้อแพงที่สุดแล้ว
ใช่ถูกต้อง
ครับผม
แต่วันนี้เราไม่ต้องไปถึงเมืองนอก เรามาอยู่กับไอ้แดงเดือดตัวเนี้ย
ครับ
แล้วก็มาเอาไอ้แดงเดือดตัวนี้ไปใช้
ครับ ตัวนี้ก็
น้ำเชื้อแพงไหมเนี่ย
น้ำเชื้อไม่แพงครับเดี๋ยวรอ ดาตัดสินใจเรื่องราคาน้ำเชื้ออีกทีนึงไม่แพงครับ
อ๋อ รอให้
ครับ
ปศุสัตว์รับรองผลตรวจ
ใช่ครับ
มา
ใช่ครับ
เอาไปผสมเลย
ครับผมก็ตัวนี้จุดเด่นเรื่อง เนื้อหนังแล้วก็เม็ดสีครับ
ใช่ไหม
ครับจะสังเกตเนื้อท้าย ครับก็จะเป็นงัวเนื้อ งัว
วัว
เนื้อจะคล้ายๆงัวเทา
ใช่ใช่
ครับ
วัวแดงแต่ว่าสไตล์เนื้อแบบเทาวัวเทานะ
ใช่ครับ
ซึ่งคนไทยเรา ชอบมากนะ
ครับ
ถ้าวัวเนื้อแบบเนี้ย
ก็ใครที่ชอบวัวเนื้อแล้วก็สีสันจัดๆแล้วก็ตัวยาวๆต้องตัวนี้เลยครับ
นี่ดูนี่ดูดิมันหล่อดูดิ
เนื้อหนังครับ
นุชตัวนี้ผ่านสนามประกวดไหมก่อนได้น้ำเชื้อมาเนี่ย
ตัวนี้เนื่องจากเป็นแบรนด์อเมริกาครับพี่ไม่เขาไม่อนุญาตให้ประกวดในประเทศไทย
อ๋อ ใช่โอ้โหแม่เจ้าอันนี้มันมานำเข้าเนาะ
ครับ ใช่ครับ
มันเป็นอเมริกา 100%
ก็เป็นกฎเลยว่างัวที่นำเข้าแล้วก็ตีแบรนด์มาจากประเทศอเมริกาเนี่ยเป็นแบรนด์เขาเนี่ยไม่สามารถเอามาประกวดในเมืองไทยได้
เออ
ครับ
แล้วถ้าประกวดใครจะสู้มันได้ดูดินะ
<laughs>
ทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งสีอย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อมันมีสาย V8 รวม กับ Smoking เนาะ Smoking กันเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ถึงว่าพอมันได้มาเป็นเจ้า Smoke Liner ตัวนี้แล้วมัน มันดูลงตัวมันสวย
ครับ ก็สีเขาได้มาจากตัว แม่เขาด้วย แม่เขาผมไปเห็นตัวจริงที่อเมริกาก็สีแบบนี้ครับ
อืม
สีออกแดงดำเลย
อืม เออ
สีออกแดงดำเพราะตอนนั้น
แป๊ดเลยนะ
ใช่ครับสีแดงเข้มเลยครับสีแดงเข้มเลย
แม่เขาเห็นว่าไต่ระดับรีนาวจนแบบต้นๆ ของวงการเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
แม่เขาก็ตอนนี้ยังอยู่ที่ CT
อ๋อ
แบรนด์ของทอยครับเขาก็ผลิตตัวอ่อนตอนที่ผมไปเห็นก็แม่เขาอายุเยอะและอยู่ในแปลงก็ยังผลิตตัวอ่อนได้อยู่
อ๋อก่อนที่เราจะนำเข้านี่นุชไปดูต้นสายเข้ามาวัฒนะ
ใช่ครับก็ไปเห็น
อ๋อ
ต้นสายเขาแหละครับไปเห็นต้นสายแล้วไปชอบแม่เขา
เออดูสันคอเออ
ตัวแกบบี้นี่แหละครับก็ไปชอบตัวของเขาแล้ว เขาไม่ขาย
อ๋อเขาไม่ขาย
ครับเขาไม่ขาย
ก็เลยเอา
ก็เลยเอาลูกเขา
ลูกซะเลย
ใช่ครับ กับว่า มันมาบวกกับตัว Smoking Gun ด้วยซึ่งเราก็ชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว Smoking Gun
อ๋อ
ครับ
นุชตอนที่เราจะไปเอานำเข้ามานี่เราต้องการจะเอามาทำน้ำเชื้อโดยเฉพาะเลยเหรอ
ใช่ครับก็ต้องการเอามาผลิตน้ำเชื้อขายเลยครับ
อ๋อเหรอ ดูดิ มาอยู่กับเราสองปีหน่อยๆเนาะ
ครับผม
2 ปีหน่อยๆ
ใช่
จนวันนี้มีน้ำเชื้อเนี่ยคิดดูโอ้
ครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น Smoking Gun ที่ สีเข้ม ที่สุดเบอร์ต้นๆของประเทศไทย
ไม่
ครับ
หาแทบจะไม่มีแล้วนะถ้า smoking กันสีแบบแป๊ดๆแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ ครับ
เนี่ยโอ้ย
ผมเคยลงรูปไปก็จะมีคนถามว่า <laughs> แต่งสีหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากให้ดูคลิป อยากให้ดูคลิปตัวจริงๆเลยว่าเราไม่มีตกแต่งสีนะครับแล้วก็
นี่ ใช่ใช่
ไม่ได้เอาน้ำมาชุบได้ไหมอะไรมาแบบเพียวๆเลย
ไม่เลย แห้งเพาะเลย <laughs> ตัวนี้
ครับมาแบบเพียวๆเลยเนี่ยสีจริงๆเลยครับ
ร้อนใช่ไหม ร้อนเปี้ยด้วยตอนนี้ นี่คือวิดีโอมันแต่งสีไม่ได้เยอะแต่ว่า อย่างที่บอกนะนู่นเนาะสีเป๊ะจริง
ครับ
เฮ้ยน้ำเชื้อไม่น่าจะแพงหรอกมั้งเนี่ยดาเข้าใจดีนะมิตรเชียงยืนฟาร์ม
ครับ
ขวัญใจเกษตรกรมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์น่ะ
ครับ
ชื่อเสียงที่สร้างมา30 ปีไม่เคยมีของแพงเลยนะที่นี่
ครับผม
มีแต่ของดี <laughs> ใช่ไหม
<laughs> ครับ
ไม่น่าจะเกิน500มั้ง
ก็ไม่น่าเกินครับเดี๋ยวยัง
ต่อหลอดอ่ะ ไม่ถึงเนาะ
ไม่น่าจะถึงครับไม่น่าจะถึง ครับเดี๋ยวรอ รอให้ดาบอกออกมาก่อนว่าจะเอาเท่าไหร่ ครับ
แต่ว่าวันนี้พร้อมแล้ว
ก็ค่อนข้างพร้อมครับตอนนี้มีน้ำเชื้อละครับผมก็น้ำเชื้อค่อนข้างดีครับคุณภาพดี
รอปศุสัตว์รอผลตรวจเลือดแป๊บหนึ่ง
ใช่ครับ
เนาะแต่เชื่อวันที่คลิปออกนี่ผลน่าจะออกเราจะได้ใช้พันธุกรรมอย่างนี้ก็แหละ
ครับ
นุชวิเคราะห์จุดเด่นก็คือเมื่อกี้พูดให้ฟังก็คือหนึ่งเนื้อกับสีแดงใช่ไหม
ครับเนื้อท้ายครับพี่อันนี้ขนาดเป็นงัวที่ต้องบอกว่าเราเลี้ยงไม่ให้เต็มเฟรมมากเพราะว่า
อ๋อ
เนื่องจากอยู่ในระหว่างผลิตน้ำเชื้อนะครับก็จะอยู่เฟรมลักษณะประมาณนี้ครับไม่ได้เต็มเฟรมมากก็จะเห็นเนื้อท้ายเขาเต้นตุ๊บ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 เลย
อ๋อ ใช่ไหม
ครับในระหว่างที่เขาเดินเนี่ยแล้วก็ที่เราเห็นสะดุดตาอันดับแรกเลยก็คือเม็ดสี
ใช่ใช่ดูดิเวลา เม็ดสีนี่เตะตาเปี้ยเลยนะ
ครับ ใช่ครับแล้วก็เวลาเขายืนก็จะมีความยาวของลำตัว
ใช่นี่ดู
ครับ
กับที่บอกที่ว่ามันเป็นเนื้อของ V8 ใช่ไหม
ครับผม
ดู
ก็เราจะได้สำหรับ
ดิ
V8 ที่เราได้มาก็คือเนื้อท้ายแล้วก็ความลึกของลำตัว ครับ
ใช่ใช่
ครับส่วนที่ได้มาจากแม่อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เราเห็นเลยก็คือเม็ดสี ครับสีเขาก็จะเป็นสีเหมือนแม่เลย
เม็ดสีชัดเจนเลยเนาะ
ครับเม็ดสี
คือแดงแป๊ดแบบสไตล์พี่ไทยชอบอ่ะ
ใช่ครับ
คือคงจะไม่มีอะไรที่มันแดงไปกว่านี้
ครับ
ถ้าแดงกว่านี้ ก็ระบายสีอ่ะ <laughs> จริงๆแล้วสี
ถ้าแดงกว่านี้จะออกดำแล้วครับตอนนี้
ใช่ไหม ถ้าแดงนี้มันก็จะออกไปดำแล้ว
ครับ
ตัวนี้แดงดีจริงๆ ช่วงที่เราถ่ายนี่ฤดูร้อนเนาะ
ครับ
โอ้โหนี่ถ้าเกิด
ถึงถ้าเป็นฤดูหนาวก็จะ
โอ้โหแดงแบบ
ไปกว่านี้อีก
เข้มกว่านี้อีกนะเนี่ยโอ้
ครับ
ย เห็นบอกว่า บางเวลาก็อาจจะมีคนมา ขอซื้อตัวอะไรอย่างนี้เลยหรือเปล่าเคยมีไหม
ดาไม่แบ่งครับตัวนี้
อ๋อ ยังไงดาก็ไม่ขายนะ
<laughs> ดายังใจแข็งอยู่ครับ ตัวนี้ดาเขาเห็นตั้งแต่เล็กๆเลยครับเห็นคลิปวิดีโอตั้งแต่เล็กๆเลย
เหรอ อ๋ อฝรั่งก็ถ่ายมาให้ดูเหรอ
ใช่ครับดาเขาก็ ผมบอกดาว่าผมชอบแม่นี้
อืม
ครับแม่ตัวนี้ดาเขาก็เลยลองไปหาดูซิว่า แม่ตัวนี้มีใส่กับพ่ออะไรบ้าง
อ๋อ
ครับก็เลยส่งมาถูกใจตัวนี้ก็คือเป็น สโมกกิ้งกันพอดีเลย
อ๋อ
ครับ
คือเดิมทีนี่ดาเห็นแม่ก่อน
ผมไปเห็นตัวจริงแม่ก่อน
แล้ว อ๋อแล้วดาก็เลยบอกว่าที่มีลูกเขาบ้างไหมอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ดู
เขาก็เลยส่งมาให้ดูตัวเนี้ย
ดูนี่ฮะ
ตั้งแต่เล็กๆเลย
เดี๋ยวเขาจะเดินให้ดูนี่โอ้ แต่คือเราคนที่ชินกับการประกวดอาจจะไม่ได้ก็คงไม่ได้เห็นประกวดเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้ประกวด
ครับ ใช่ครับตัวนี้ก็เนื่องจากเป็นแบรนด์ที่เขาตีในอเมริกาครับก็ไม่ใช่แบรนด์ของเราเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ให้ประกวดในประเทศไทย
มันจะประกวดไม่ได้
ครับผม
มันก็เป็นเรื่องดีอีกอยู่นะเพราะว่าเราจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องประกวดเนาะ
ครับ
เรามาโฟกัสตรงที่เอาน้ำเชื้อเลยเนี่ย
เนี่ยจังหวะที่เขายืนดีๆเนี่ยที่ไม่ได้ก้มกินหญ้าเนี่ยจังหวะเนี้ยเขาก็จะดู
เนี่ยดูดิ โอ้โหสวยมาก โอ้โห
smooth มากครับผมก็เป็นงัวลำตัวยาวเม็ดสีดี
โอ้โห
เนื้อหนังแล้วก็เนื้อครับเป็นงัวเนื้อชีสก็สวย
ใช่ใช่อู้สวยสวยสวย อย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวเราลืมถามราคาตอนนำเข้านุชมันเท่าประมาณเท่าไหร่ เผื่อวาสนาใครสักคน
7 หลักครับ7 หลัก
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนละหู7 หลักนะ
7 หลักครับพี่7 หลัก7
อ้าวตายแล้วถ้าขายจะไม่8
หลัก
หลักเหรอ
<laughs> ตัวนี้ดาเขา ชอบตั้งแต่เล็กๆแล้วครับเขาก็
รัก อ๋อ
เข้ามาดูทุกวันเนี่ยครับ เข้ามาดูทุกวัน
นี่ อ๋ออยู่ด้วยกันกับ ดาฉ่ำสงครามไทยใหม่
ครับ
ไปตลอดอ๋อถูกชะตาแล้ว
ครับจังหวะที่เขายืนจังหวะ
โอ้โหดูดิดินสวยจริงตัวนี้
ครับ จังหวะที่เขายืน
โอ้ คือเอาน้ำเชื้อไปใช้แล้วกันนะดาเนาะพี่นุชเนาะ
ครับ
ใช้โอ้โหแต่ว่าดูแล้วมัน ได้ลุ้นลูกเลยอะอย่างเงี้ย
ก็ใครที่อยากได้ เม็ดสีแดงๆ แล้วก็เนื้อเยอะๆด้วย ครับ
รอยแท้นอก
500แท้นอก
รอยแท้นอกนี่เลย ตัวนี้ก็ไม่ต้องคิดมากก็คือเอาลูกไปจดทะเบียนได้เลย
ใช่ครับผมก็ ถ้าเลือดร้อยจดก็จดอเมริกาได้ด้วย ครับจดที่ไทยได้อเมริกาได้
แดงเดือดเดี๋ยวใครอยากถามหมอน้ำเชื้อแดงเดือดเขามีเชียงยืนฟาร์มเนาะ
ได้ครับ
โอเคนุชเอ้าเดี๋ยวเรา ไปหาบัวต่อไปกันก่อนวันนี้ขอบคุณแม่เชียงยืนฟาร์ม
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ